สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้ไม่มีแดดตากผ้าอีกแล้วนะคะทุกคน ครึ้มมาอีกแล้ว ว้าว รถคันขาวมาแล้วพี่น้อง สาวปุ๊สาวปุ๊ สาวปุ๊มาแล้วพี่น้อง มีอะไรกัน ตรงนี้ก็มีอะไรกันคึกคักคึกคัก
ขึ้นตรงทางเดินขึ้น
คึกคักคึกคักเขาทำอะไรกันตรงนี้
ค่อยขุดโอ้ยเจอทั้งเห็ดปวกเจอทั้งเห็ด
มีอะไรกันคะ
นะ
มีอะไรกันชุมนุมอะไรกันตรงนี้
เอาของมา ไว้ให้น้อง
เหรอเอ้าเขียนไปใหม่ไม่ได้ถ่ายเลย
เอาเข้าไปเอาเลย
เสือเขียนไปใหม่ไม่ได้ถ่ายมาไม่ทัน
เข้าลงแล้ว เข้าลงรักแล้ว
เข้าบ้านแล้ว
เหรอ
บ้านแล้ว
โอ้โห
กว่าจะเข้าได้ต่อสู้กับเจ้าร็อกกี้จน
เหรอ ดาด้าไปต่อสู้ใหม่แล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ดาราไม่ต้องสู้ดาราถือกล้องเฉย
ฮะ
มีอะไร มาในบ้าน
กินข้าวกันหรือยังยังเลยค่ะแอนยังไม่ได้กินเลยค่ะ จ้ะไม่รู้เสือเขาถืออะไรมาไม่รู้เขียนอะไรมา
ดาด้าอย่าลืมกดไฮไลท์ด้วยดาด้า
ลังใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ เขาบอกว่าลังใหญ่มาก
เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะครับไปเตรียมตัวก่อนคุณผู้ชม
รถนี้มาแล้วคันนี้ใหญ่เบ้อเริ่มเลยจ้ะ
ดาด้าไปเก็บเห็ดตั้งแต่ยังไม่สว่างเอาแค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอะไรนะอะไรนะ
เก็บเห็ดตั้งแต่ยังไม่สว่าง
คู่หูฉันใช่ไหม
คนบ้าเห็ดบ้าเห็ดบ้าเห็ด
คู่หู คู่หูฉันใช่ไหม
เมื่อคืนก็นั่งกันเห็ด
อ๋อ
เน็ตหลุดเถอะ
ได้มาถึงแล้ว
ไปดูนะว่าเขาจะกินด้วยกันได้ไหม
แม่เธอแม่จ๋าเอ้ยเขา
นะ
นี
แย่งกัน
่
เอ้ยเฮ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 ้ยอย่านะจานข้าวฉันนะ
อย่า
กินด้วยกันกินด้วย
นั่น
ใครมาก่อนเนี่ยตัวขาวตัวดำใครมาก่อน
กัน นี่ไง
ตัวขาวมาก่อน
โอ้ย
แต่ทำไมถึงไอ้ดำถึงแผลงฤทธิ์มากกว่า
เออ
ตัวนี้ค่อยมีลูก กับมีบุญ
อ๋อ
เออ
ถือว่าตัวเองเป็นสะใภ้บ้านใหญ่
เออ
แต่ตัวเองมาทีหลังนะตัวเองมาทีหลังนะ
โอ้ยสะใภ้บ้านใหญ่
ชื่ออะไรตัวดำชื่ออะไร
เอ้า
จำปี
ตัวขาวไม่กล้าเข้าใกล้เลยอ่ะ
อืม
อันนี้
แล้วตัวดำชื่ออะไรน่ะ
จำปา
จำปา
อ๋อจำปีจำปา FC ท่านผู้
นั่น
อย่าทะเลาะกันรักกัน
ชม เออจำปี จำปา
นั่น
นั่น
เฮ้ย
ว่าแล้ว
ทำไมไปทำเขาอย่างนั้นน่ะ
เธอไม่ให้เป็นคนละจานแล้ว
ฮะ
ว่าแล้วให้คนละจานเลยให้คนละจาน
ก็ให้เขารักกันไง
เฮ้ยรักกันหรือตีกัน
เออมันไม่
แต่จำปีสีดำเนี่ยถือว่าตัวเองเป็น
โอ้โหนักเลงนะเนี่ย
สะใภ้นะฮะเป็นลูก
เออ
จำปีน่ะ
สะใภ้ของแม่ดา
เป็นลูกสะใภ้ใหญ่ใช่ไหม
จำปีน่ะคือ
เพราะเป็นเมียของ
เออ
มาแอบรักกันอยู่ที่ร้าน
มีบุญ
มี
ก๋วยเตี๋ยวไง
ไม่แอบรักกัน มีตำนาน
เอ๊ะ เช้านี้เมาส์มอยเรื่องแมวใช่ไหม
เอาจริง
โอ้โห
มาแอบรักกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ทีนี้
อืม
พอท้องก็แอบย่องตามขึ้นไปบอกแม่
อืมหนูท้องแล้ว
แม่
หนูท้องแล้ว
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าท้องนะ
อ๋อยังไม่รู้
อืม
มันก็ตอนแรกมันก็ตามไปตรงนู้นแล้วมันก็
เออ
ไม่ตามเพราะว่าเราไม่เรียกนะเราไม่เรียกมันก็ไม่
อืม
เออเออเออ
ตามนะ แล้วรอบสองมันก็เราเรียกมามีบุญจำป้ากลับบ้านมันก็ตามวิ่งไปก็แม่ แม่
โอ
หนูก็ขออ้ยู่ด้วยนะ
อืม
เกิดศึกชิงอาหารกันนะคะ
หลายครั้งหลายรอบ
FC ท่านผู้ชม
เอานี่เรื่องจริงนะหลายครั้งหลายรอบแล้ว
เราก็ สาย YouTube สายลุงนะพูดภาษาแมวรู้เรื่อง
รู้เรื่องหมด
เอาก็เข้าใจเนาะเข้าใจในความรู้สึก
รู้เรื่องหมด เออ
เมื่อวานไปสีกอก็คุยกับไอเลโก้คุยกับนิกกี้รู้เรื่องหมดเลย
รู้เรื่องหมด
เออ
โอ้แล้วยุงตัวใหญ่ใหญ่เท่ากำปั้นเลย
โอ้โหตีแบบเพี้ยเลยนะพี่น้อง
โห
แขนเกือบหัก
โอ้โหพี่น้อง
ยุงตัวใหญ่มากนะฮะ
เออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าจุ้ยสวัสดีค่ะ
ยุงดับแต่
เออ
แขนหักบ่
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
อยู่ด้วยกันนะอย่าทะเลาะ
นี่ฮะ
ความลับเป็นความลับต้องรอดูในคลิป
เสือจะไปไหน
ช่วงนี้ ที่ประจรลงเท้า
ต้องรอถ่ายคลิปเอา
การ
ฮะ
รอถ่ายคลิปเอา
นอนตื่น
อุ้ยบอกเพื่อนๆแม่
ไม่ได้เอาถ้าใครจะดูคลิปเหรอ
การนอนตื่นสาย
เหรอ
มันบอกแอน
อะ
การนอนตื่นสายเราก็จะตกข่าวแบบนี้แหละ
เหรอโอ๊ยไม่ให้เขาไปดูในคลิป
เอ
เพราะเดี๋ยวจะออกมาใช่ไหมเดี๋ยวจะออกมาใช่ไหม
อ ฮะ
โอ้เราต้องได้ถ่ายอยู่แล้ว
เตรียมเสื้อผ้ามาหมดแล้วกระเป๋าเดินทางกระเป๋าเสื้อผ้า
ฮะ
ทำไมเจ็บหลัง
เตรียมมาหมดแล้ว
FC เสือจะเดินทางอีกแล้ว
ขอบคุณคุณพัชนีครับผมนะฮะ
โอ้มีหน้าวันนี้ถึงได้ใส่เสื้อไม่เหมือนเพื่อนวันนี้
คุณ มายุรานะฮะ
โอ้
มีรำตอนเช้าครับนะป้ามอก
มา นี่นะคะ YouTube รวมตัวกัน
คุณคนคิดบวกคุณวารีรัตน์คุณโสภานะ
นะวันนี้มีรำแต่เช้านะ FC มีรำแต่เช้านะคะ จ้ะ
ตามข่มตาหลับมันก็ไม่หลับประสาทมันยังทำงานอยู่
เกิดอะไรขึ้นกับคู่หูนอนไม่หลับ
แล้วก็ ค่อยก็คว้าโทรศัพท์มาค่อยก็ดูว่าเขาเก็บเห็ดบ้างดูนั่นบ้างตี
ดูโน่นดูนี่
4ก็ลุกขึ้นมาก็จับตะกร้าได้ก็ไม่แต่งหน้าแล้วไปหาเห็ด
แต่ว่าเขี่ยไปเขี่ยมาเจอหอง
โอ้
เจอเห่าติ
เฮ้ยเจอเราก็ขอ
ได้กี่ลูกเมื่อเช้าได้เห็ดกี่อัน
ได้5 ดอก
ตื่นแล้วครับ
เท่านี้แหละ
ได้เห็ดเท่านิ้วก้อย 5 ดอก
ไม่ เสือเขาเก็บเล็กผสมน้อย
ฮะ
เห็นไหมเมื่อคืนนี่
เดี๋ยวเอาไว้ รวมพรุ่งนี้ไง ก็จะได้ถ้วยหนึ่ง
อ๋อ อ้าวใส่ตู้เย็นไว้มัน
เราตื่นตี 2กันถึง
ไม่
ไม่เสียไม่บานไม่กินเหรอ
เราไม่เอาแล้วเราปล่อยวางแล้ว
เป็นไร
เราปล่อยวางแล้ว
อืม
เราปล่อยวางแล้วเราให้ดาด้านะเพราะว่าดาด้านี่ไม่รู้เป็นไร
เรานั่งไลฟ์สดมีคนดู7
ดา
8 9 นาที
อ่า
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ด้าน่าจะนอนไม่หลับเพราะว่าพะวงหาเห็ดหรือเปล่า
อืม
แบบกลัวเพื่อนหาก่อนอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ไหม
ไม่แต่งหน้าสักหน่อยเหรอเนี่ยดูหน้า
ออกเห็ดออกเห็ดออกเห็ดออก
ใช่ไหม
ซีดๆไปนะดาด้า
กำลังจะนี่ไงพกมาอยู่ดินี่ยัน
โอ
ดา
้
ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ย วันนี้เสื้อกลมกลืนกับพวกเราเหลือเกิน
เอ๊ะขอถ่ายปกหน่อย
เพราะถ่ายผม
โอ้ยเนาะ
ไม่ได้
โอ้เจอคนรอไม่ได้เลยนะ
คนหล่อไม่ได้นะเนี่ย
เจอคนรอไม่ได้เลย
ไม่ธรรมดานะดาด้า เออรู้หมด
นะ อ่ะนี่นะคู่หูเรารู้แล้วว่าทำไมคู่หูเราตื่นเช้าสาเหตุ
อีกสักพักหนึ่งก็
ได้
นะ
เห็ดออกหรือยังเห็ดออกหรือยังเห็ดออกหรือยังอยู่
ถ้าแถวนี้ไม่มีก็ไปดูตามศาลา
เพราะว่า ฉันรู้แล้วสาเหตุที่เขาตื่นเช้า
ฝังใจวันนั้นเหรอ
ขอบคุณคุณสมใจครับผมนะขอบคุณ FC จากญี่ปุ่นนะครับผมนะ
สวัสดีค่ะป้าเล็กสวัสดีค่ะ
เคยหลับคาโทรศัพท์ไหม
แต่ว่ายังไม่ได้แต่งตัวนะใช้เวลาแต่งตัวไม่เกิน2 นาที
ลาประจ
โทรศัพท์ตกตุ๊บเลยใช่ไหม
นะ โน่นนะฮะ
แบบกระเด็นเลยไหม เคยมีไหม
ทางโน้นนะป้าไทยบ้าน
ไม่มีเขาไว้ในอกเนาะ
ำจุก
แอนนะ
คุณธนพร คุณสำรวยขอบคุณ
ป้าดานะ
อยู่กับเสือไปก่อนนะ
นะ
อ้าวแล้ว
คะ
FC เพนเลี้ยงนะด้วยนะ
ไอ
อะไรอีกห้าคนนะบอก
วันนี้รำด้วย
ป้ายุพินตอนเย็นบ่
ลำตอนเย็นก็ได้ลำตอนนี้ก็ได้แล้วแต่เรา
ตอนนี้
แล้วแต่
ตอนนี้แหละ จะได้
พี่ก็จะได้ไม่ต้องรีบไง
ดาด้า เสื้อก็ไปด้วยดิ
ไม่รู้เขาดู
นะ
รอบไหน
มีมันมีรำ 5คนเสื้อเหลือง
วันนี้มีรำสองเจ้าภาพนะเจ้าภาพหนึ่งก็ 5 คน
ไม่ก็ป้าแล้วป้าเอา เสือไปหรือ
นะ เพราะว่าเพื่อนเลือกมาเนาะนะอีก5 คนแล้ว9 คน9คนก็รำก่อนนะคะแล้วก็
จะเอ็มาแล้วนี่อาจจะให้จะเอ็มไปแทนนะ
มีรำเสร็จแล้วก็มีเลี้ยงด้วยนะคะ FC
ไอเสือพาป้าไป
มีเลี้ยงด้วยนะคะเลี้ยงหมูกระทะ
จะเอ็มพาเฮาเอามาไปอาบน้ำ
นะคะ
อ๋อมีสองภารกิจเลย
โอ้สองภารกิจนะคะนี่
เพราะว่ามันหายแล้วไปตัดผม้
โอ
ไปตัดผมเออตัดผมตัดอะไร
เอา นะดาด้าใส่เสื้อผิดต้องไปเปลี่ยนใหม่นะ FC ดาด้าใส่เสื้อผิดนะคะต้องไปเปลี่ยนใหม่
ได้ไปเปลี่ยนเสื้อ
นี่นะคะนะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะวันนี้นะคะแก้บนนะวันคล้ายวันเกิด มาขอพรวันคล้ายวันเกิดด้วยนะคะจาก FC ท่านใดที่
แต่งตัว
วันเกิดคล้ายวันเกิดนะคะ ก็
แต่งตัวแต่งตัว
อยากให้รำขอพรองค์ปู่ในคล้ายวันเกิดนะคะก็
ให้เวลาแต่งตัว 2 นาทีครึ่ง
บอกได้นะคะ FC เนาะนะคะนะผ่านได้นะคะจ้ะนะนางรำกี่ท่านก็ได้นะคะ แค่แจ้งมานะคะค่ะ ก็ขอบคุณด้วยนะผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงด้วยนะคะเลี้ยงหมูกระทะถ้าไม่ได้เลี้ยงวันนี้ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้
ตัวรำก่อน ทุกครั้งที่เจอปัญหา
เลี้ยงทั้งวังปู่เลยนะคะ ให้กินทุกคนแม่สนิทสวัสดีจ้าแม่สำหรับคลิปนี้ส
ร้องยังไงต่อ